โรงเรียนบ้านวังใหม่ ตั้งอยู่เลขที่ สามหนึ่งห้า หมู่ หนึ่ง ตำบลวังใหม่ อำเภอวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว
บ้านวังใหม่
สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง
ของเรา เนาถิ่นนี้ นับเป็นที่ผูกใจ
เปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่
ให้ทวิน
เจ็ด พฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบเก้า
บ้านวังใหม่ ของเราใครได้ยิน
ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
การสิ้นการกีฬาวิชาดี
จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สามร้อยเจ็ดสิบสาม
พวกเราหลักสามัคคี
คน จำนวนสิบห้าห้องเรียน
ทั่วหน้า อีกคุณธรรม
ปัจจุบัน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา
จรรยาสมศักดิ์ศรี
จำนวน ยี่สิบคน
หลักระเบียบ
ภายใต้การบริหารงาน
วินัยขายชีวี
ของนายโสภณ ผาสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังใหม่
ต่อคุณครูผู้การุณ
และนางสาวพัฒนันท์อ่ำเทศ รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังใหม่ ปรัชญาโรงเรียน รักโรงเรียนให้เหมือนบ้าน รักการทำงานให้เหมือนชีวิต รักศิษย์ให้เหมือนลูก ปลูกฝังค่านิยมไทย เอกลักษณ์ที่โดดเด่น คือการแต่งกายด้วยเครื่องแบบคาวบอย และมีการบรรจุหลักสูตรคาวบอยลงในหลักสูตรสถานศึกษา อัตลักษณ์ของโรงเรียน สุภาพบุรุษ สุภาพสตรีคาวบอย ยิ้มใส ไหว้สวย การดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ของโรงเรียนบ้านวังใหม่ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน หนึ่งจุดหนึ่ง สถานศึกษาดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว การดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาวของโรงเรียนบ้านวังใหม่ ได้ดำเนินการตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีผลการประเมินที่ดีเด่น เก้า ห้องเรียน มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงระหว่างนักเรียนและครูที่ปรึกษา มีการกำหนดวิสัยทัศน์และโครงสร้างของห้องเรียนสีขาว หนึ่งจุดสอง สถานศึกษาจัดทำประกาศและมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น ทางโรงเรียนบ้านวังใหม่ได้จัดทำประกาศและมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่นเป็นประจำทุกเดือน หนึ่งจุดสาม สถานศึกษามีการดำเนินโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ ทางโรงเรียนบ้านวังใหม่มีการกำหนดนโยบายโรงเรียนปลอดบุหรี่ เช่น การจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสำรวจข้อมูลการสูบบุหรี่ การติดตามการดำเนินงาน รวมทั้งมีเครื่องหมายห้ามสูบบุหรี่ สอดแทรกเรื่องบุหรี่และแอลกอฮอล์ลงในการจัดการเรียนการสอน และมีการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เป็นกลุ่มเสี่ยง มีการประสานความร่วมมือระหว่างโรงเรียนและชุมชน หนึ่งจุดสี่ สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ สูบบุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท ทางโรงเรียนบ้านวังใหม่ ได้จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ต่างๆ เช่น กิจกรรมเลือกตั้งสภานักเรียน กิจกรรม To be Number One กิจกรรมดนตรี กิจกรรมลูกเสือต้านยาเสพติด กิจกรรมการเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมกีฬาภายใน และกีฬาเครือข่าย เป็นต้น ด้านที่สอง มาตรการด้านค้นหา สองจุดหนึ่ง สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล โรงเรียนบ้านวังใหม่ ได้ดำเนินการดูแลระบบช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ สามารถคัดกรองนักเรียนได้เป็นรายบุคคลอย่างชัดเจน มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนและติดตามสภาพจริงของนักเรียน จนสามารถจำแนกนักเรียนเป็นกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง เพื่อดำเนินการส่งเสริมช่วยเหลือต่อไป มีการประสานความร่วมมือระหว่างผู้ปกครอง ชุมชน เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้น สองจุดสอง สถานศึกษามีการคัดกรอง จำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า ทางโรงเรียนมีการรายงานผลการคัดกรอง ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน อย่างครบครันสมบูรณ์ สองจุดสาม สถานศึกษามีการรายงานสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในระบบคาทาส ทางโรงเรียนบ้านวังใหม่ มีการแต่งตั้งคณะครูดูแลด้านการป้องกันยาเสพติด และรายงานการสำรวจการใช้สารเสพติดในระบบคาทาสให้เป็นปัจจุบัน ด้านที่สาม มาตรการด้านการรักษา สามจุดหนึ่ง สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น โรงเรียนบ้านวังใหม่ จัดให้มีคลินิกเสมาลักษณ์ เพื่อให้คำปรึกษาในด้านต่างๆ เช่น ด้านการเรียน ด้านสุขภาพ ด้านอาชีพ มีการส่งต่อให้นักเรียนได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่องและใกล้ชิด จากการดำเนินการคัดกรองพบว่า โรงเรียนบ้านวังใหม่ ไม่มีการรายงานเกี่ยวกับการใช้สารเสพติดชนิดร้ายแรงแต่อย่างใด และยังเตรียมความพร้อมในการรับมืออย่างสม่ำเสมอ สามจุดสอง สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา ทางโรงเรียนบ้านวังใหม่ได้ดำเนินงานตามมาตรการการรักษา โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการในการบำบัดรักษา และจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ ซึ่งสถานศึกษามีการคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล พบว่าไม่พบนักเรียนที่มีความเสี่ยงและเกี่ยวข้องกับยาเสพติด โดยสถานศึกษายังมีแผนรับมือกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นตลอดเวลา ด้านที่สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง สี่จุดหนึ่ง สถานศึกษามีตู้แดงเสมารักษ์ หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับข้อร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท ทางโรงเรียนบ้านวังใหม่ ได้จัดให้มีตู้เสมารักษ์ เพื่อร้องทุกข์เกี่ยวกับปัญหายาเสพติด และอบายมุข โดยมีคณะกรรมการการดำเนินงาน เพื่อดูแลและรับเรื่องราวต่างๆจากนักเรียน สี่จุดสอง สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรม ชุมนุมเสมารักษ์ ป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท โดยโรงเรียนบ้านวังใหม่ มีการดำเนินงานตามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ดำเนินงานจัดตั้งชุมนุม สอง รับสมัครนักเรียนเข้าชุมนุม สาม ดำเนินกิจกรรมของชุมนุม และ สี่ สรุปการจัดกิจกรรม ด้านที่ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ ห้าจุดหนึ่ง สถานศึกษามีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ทางโรงเรียนบ้านวังใหม่ ได้จัดตั้งคณะกรรมการในการบริหารงาน กำหนดนโยบายและยุทธศาสตร์ สร้างความร่วมมือระหว่างชุมชน หน่วยงานต่างๆ ที่มีส่วนร่วม และภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน มีการกำกับติดตามและประเมินผลอย่างต่อเนื่อง ห้าจุดสอง สถานศึกษามีคณะกรรมการการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ทางโรงเรียนบ้านวังใหม่ ได้ดำเนินการตามแผนปฏิบัติการประจำปี มีโครงการและกิจกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุนนักเรียน ให้ห่างไกลยาเสพติดได้แก่ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข กิจกรรมห้องเรียนสีขาว โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ห้าจุดสาม สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย โรงเรียนบ้านวังใหม่ได้จัดทำข้อตกลงกับภาคีเครือข่าย ระดับเงินและระดับทอง จำนวน สาม โรงเรียน สถานศึกษาในสังกัดเครือข่ายอำเภอวังสมบูรณ์ จำนวน เจ็ด โรงเรียน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จำนวน สี่ แห่ง ห้าจุดสี่ สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่จัดทำบันทึกความร่วมมือ ทางโรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมกับภาคีเครือข่ายต่างๆ เช่น กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมห้องเรียนสีขาว กิจกรรมส่งเสริมความรู้จากศูนย์การเรียนรู้ห้องเรียนสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข และกิจกรรมกีฬาต้านภัยยาเสพติด เป็นต้น ห้าจุดห้า สถานศึกษามีการกำกับติดตามผล และรายงานการดำเนินงานตามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง แต่งตั้งคณะกรรมการการกำกับติดตามผล สอง กำหนดปฏิทินการกำกับติดตามผลและประเมินผล สาม การกำกับติดตามผลและประเมินผล และ สี่ รายงานผลการดำเนินงาน ด้านผลงานและรางวัลดีเด่นที่โรงเรียนบ้านวังใหม่ได้รับ หนึ่ง รางวัลเสมาปปส ระดับเหรียญเงิน สอง รางวัลเสมาปปส ระดับเหรียญทอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และ สาม รางวัลหนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรม ระดับทอง ในการพัฒนาทักษะอาชีพของโรงเรียนบ้านวังใหม่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านวังใหม่ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข เป็นอย่างสูง มา ณ โอกาสนี้